สวัสดีค่ะ วันนี้ Dr Herb จะพาไปรู้จักปอสา สมุนไพรพื้นบ้านของภาคเหนือ ที่นิยมนำมาทำกระดาษ ร่ม และของชำร่วยต่างๆ แต่หลายๆท่านคงไม่รู้ว่าปอสามีสรรพคุณทางยาที่ไม่ควรมองข้ามอีกด้วย ใบปอสาสามารถใช้ขับปัสสาวะ แก้พิษแมลงกัดต่อย ผลสุกใช้บำรุงไต แก้อ่อนเพลีย เปลือกต้นใช้ห้ามเลือด ส่วนรากใช้แก้ไอ อาการอาเจียนได้ดี ประโยชน์ของปอสายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นอกจากจะใช้ประโยชน์ในเชิงสิ่งประดิษฐ์ และเป็นสมุนไพรรักษาโรคที่มากมายแล้วนั้น ปอสายังมีสรรพคุณด้านความสวยความงามอีกด้วยค่ะ ซึ่งปอสามีสารสำคัญหลายชนิด ที่สามารถทำให้ผิวพรรณขาวกระจ่างใส และยังช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้อีกด้วย เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามันทำงานได้อย่างไร
พระอาทิตย์ที่ปล่อยคลื่นรังสี ยู วี ที่เป็นสาเหตุทำให้ผิวหนังของเราหมองคล้ำ นั่นก็เพราะว่าเมื่อถูกเจ้ารังสี ยู วี นี้ ผิวหนังของเราจะผลิตเซลล์เม็ดสีที่เรียกว่าเมลานินขึ้นมาเพื่อปกป้องเซลล์ผิว และเมื่อมีเจ้าเมลานินนี้มาก ผิวหนังของเราก็จะยิ่งหมองคล้ำ ดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ whitening จะช่วยลดการสร้างเซลล์เม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวหนังของเราขาวกระจ่าง รวมทั้งยังต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย
สุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทย by Doctor Herbs ติดตามรายการ Herbs Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร ได้ที่ Facebook Fan Page Herb Miracle อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ